สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการ ซีอาน กรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบห้า รอบคัดเลือกหรือรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ณ เลสเตอร์อารีนาเมืองเลสเตอร์ประเทศอังกฤษนะครับ แชมป์เก่ารายการนี้ไคเลนวิลสันเอาชนะจัดทรัมป์ สิบต่อแปด เฟรม ผลแข่งประจำวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบคัดเลือกรอบแรก ผลแข่งมีดังนี้ครับ ซื่อเจียหุยเอาชนะชางปิงยี่ ห้าต่อสาม เฟรม ฟารัดอาจาอิบเอาชนะจางอันดา ห้าต่อสี่ เฟรม มาเตอุส บารานอสกี้เอาชนะหลิวฮ่องยิว ห้าต่อสี่ เฟรม ฮึกกัวเชียงเอาชนะเจ้าหันหยาง ห้าต่อหนึ่ง เฟรม ชีอี้เฉินเอาชนะแจ็คลิสซอสกี้ ห้าต่อสี่ เฟรม ลู่เหาเทียนเอาชนะสตีเฟนโฮเวิร์ด ห้าต่อสอง เฟรม โจเยลงเอาชนะจูเลียนเลเคิร์ต ห้าต่อสอง เฟรม ชอนเมอร์ฟี่เอาชนะเลียมไฮฟิลด์ ห้าต่อศูนย์ เฟรม เอเลียสเลเซอร์เอาชนะเลียมเกรแฮม ห้าต่อหนึ่ง เฟรม เอสปริสิงชาดาเอาชนะโจนัสลู ห้าต่อศูนย์ เฟรม ไมเคิลโฮลเอาชนะอูมุตดิกมี ห้าต่อหนึ่ง เฟรม เด็กโหดสแตนโมดี้แซงเอาชนะอาเมียร์ซักคอฟ ห้าต่อสี่ เฟรม แมทธิวเซลเอาชนะแอนโทนีโควาสกี้ ห้าต่อสี่ เฟรม เจมี่โจนส์เอาชนะคอนเนอร์เบนซี่ ห้าต่อหนึ่ง เฟรม จอร์แดนบราวน์เอาชนะโอลิเวอร์บราวน์ ห้าต่อหนึ่ง เฟรม ดีแลนเอมิลี่เอาชนะเบนวูลัสตัน ห้าต่อสาม เฟรม แมทธิวสตีเวนเอาชนะเอียนเบิร์น ห้าต่อศูนย์ เฟรม เลียมพูเลนหักปากกาเซียน เอาชนะพ่อมดจอห์นฮิกกินส์ ห้าต่อสาม เฟรม หวงเจียหาวเอาชนะทอมฟอร์ด ห้าต่อสาม เฟรม เทพชยาอุ่นหนูหรือ เอฟ วัน เอาชนะแพทริกวีแลน ห้าต่อหนึ่ง เฟรม F นครนายกผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน จะไปรอพบผู้ชนะคู่ระหว่างโฮเซนวาฟีอีและเจียงจิน ซันนี่อาคานิก เอาชนะลูก้าเบรเซล ห้าต่อศูนย์ เฟรม คู่นี้แข่งไปได้ สาม เฟรมนะครับ ลูก้าเบรเซลขอหยุดการแข่งขันนะครับ แต่ตอนนั้นซันนี่นำอยู่ สามต่อศูนย์ เฟรมนะครับ ซันนี่ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปรอพบผู้ชนะคู่ระหว่างแกรี่วิลสันและผู้เล่นไวการ์ด ตารางแข่งประจำวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน แข่งขันระบบ ห้า ใน เก้า เฟรม จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.
เริ่มกันที่คู่แรก สตีเฟน แม็กไกวร์พบกับนางพญาหงเหิน ไปหยูลู่ ผางจิ้นสือพบกับหวังยู่เฉิน โฮเซนวาฟิอีพบกับเจียงจิน แบร์รี่ฮอว์กินส์พบกับฮาเต็มเยสเซน มาร์คเดวิสพบกับลีแอนอีแวน แอรอนฮิลพบกับลิวเว่นเวย จิมมี่โรเบอร์สันพบกับเชิงกาวาย ต่อไปช่วงเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ แซนเดอร์สันแลมพบกับมาร์โกฟู แจ็คสันเพจพบกับซาฮิมเนยา สจวตบิงแฮมพบกับดวนโจน ไรอันเดย์พบกับรอสมีเออร์ สกอตโดโนสันพบกับล็อบบี้แม็กกุยแกน แดเนียลเวลส์พบกับเคนโดฮาตี้ อัปเดตผู้แทงเบรกสูงสุด Maximum Break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้มโชเยลง รับชมสนุกเกอร์ให้สนุก ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของเราจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ